สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 31 พฤษภาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 8 กับ 1 30 31 34 36 38 60 61 63 68 69 จับคู่ก็ 3 6 6 3 8 1 1 8 6 1 1 6 8 3 3 8 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 681 318 684 931 หรือจะ 631 ก็ได้นะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 7 กับ 0 70 71 75 78 79 80 81 85 87 580 750 783 ก็ได้นะ 650 ก็ได้ 867 570 180 470 หรือจะเอาทางนี้กับทางนี้มาใส่กันเด้อ817 810 เนาะ365 368 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ